ในที่สุดเราก็เจอค่ะ นี่ เบิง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  เทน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 พุ่นน่ะ อุ้ย อ่อนซ้อน แต่ว่ามันเฒ่าแล้วแหม อืม เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ เก็บบ่ เก็บบ่ค่ะ เก็บบ่ จะเหลือหรือบ่ติ เบิ่งแหน่เสียดายค่ะ เสียดายหลาย มันเฒ่าแหม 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 สงสัยออกแต่เมื่อวานค่ะ ทุกคนค่ะ แล้วก็บ่มีผู้เห็นขอบคุณเอ่อ ป่าอันรกรุงรัง <laughs> ที่บดบังสายตาคน <laughs> แต่เราเห็น <laughs> มึง เห็นย้อนว่ามันเฒ่าเนาะ โอ้ย เบิ่งค่ะ อ่อนซ้อนเด้ เมื่อวานคือสิแบบ อืม กำลังพอดี นี่นางเริ่ม เฒ่าแน่แล้ว เริ่มเฒ่าแล้วจ้ะนี่ แต่เราก็จะเก็บนะคะทุกคน เอาวันนี้คือความใฝ่ฝันของเรา การได้เก็บเห็ดคือความใฝ่ฝันของเรานะคะ นี่ เป็นได้ค่ะ อุ้ย คันเมื่อวานนี้สิงามคัก มีคนอื้อหืออื้อหือมา ผู้ใดอะ สามีเราเองนะคะ นี่ ความภาคภูมิใจในการที่เราไม่ฆ่าหญ้า เกี่ยวบ่ ไม่น่าจะเกี่ยวเนาะ เขาฆ่าเขาก็เกิดเนาะ เห็ดปวกนะจ๊ะ เห็ดปวกจ้ะ อ่อนซ้อน โอ้ย อยากให้มันแบบ กำลังงามๆเด้พี่น้องเบิ่งนี่ มันแบบเท่าเนี้ยแล้วจ้า แต่ตรงนี้มันไม่ค่อยออกนะ
มัน
มัน ปีนี้แหละที่เห็น
มันนับปีบ่ได้ พวกมันออกเที่ยหนึ่งตอนเฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดให้มันหรือข้าวโพดวะ
ใช่ไหม ตรงนี้นะเนาะ
อืม
ออกนานแล้วเนาะ
แต่หั้น นั่นเฮ็ดร้านนี่บ่เห็นออกจากเที่ยคือกัน
โอ้ยเสียดายมาก เสียดายจับใจ แต่เราก็เอาเหมือนเดิมค่ะ นี่ สุดยอด อย่างน้อยเราก็ได้เก็บ อุ๊บ
ตามมา
แป๊บหนึ่งนะคะ อุ๊บ
อันต้องเฮ็ดก่อนนี่
โอ้ น่าเสียดายค่ะทุกคน ดูสิ
ต้องเอาด้วงมันไข่ไว้ มันก็ไว้ มันต้องเอาก่อน
แก่ แต่เราก็เอา เพราะเราชอบ อุ๊บ ขายาวดีจังก็ เฮ้ย เอาเอาบ่เบิดดิ
ดอกน้อยหั่น เอาบ่
ผลงานค่ะ หาอีกก่อนได้ไหมวันนี้หาอีกก่อนนะคะทุกคน เรามาเจออีกสี่ห้าดอกนะคะสี่ห้าดอกค่ะ เอ๊ะมันออกแต่ลายมือแล้วดิเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เท่าเดแล้วค่ะ แต่ด้วยความอยากกินเราก็ จะเอาเหมือนเดิมนะคะ เก็บเก็บคือเก่า ขูดตีนไปขูดที่หลัง พอเก็บก่อนนะคะวันนี้เราจะมาทำอย่างอื่นด้วย มาหลายอย่างเลย มาปลูกมะเขือมะละกอ แล้วก็มาหาเห็ด วาสนาเห็ดเถา ลากันสำนี้เด้อค่ะทุกคนไปแล้วจ้า บ๊ายบาย